ถ้าลุงชัยอยากกิ๋นแมงมัน
เออ
ลุงชัยก็ใส่การ์ดลงไป จึ๊บ ไอ
ถ้ามึงจะอี้อะ ห้ามึงหยังปะล้ำเหลือ
แต่วัน ตื่นเต้นค่ะ บ่ฮู้จะไปตางใดปะ โอ้ ตัวพอยิงพอเปื้อเอาเห็ดถอบใส่ไปปะ
เออ
เห็ดถอบร้อนๆ นั่นน่ะ
นี่ยังมาเอิ้น
เออ นี่หยัง
นี่อยากกิ๋นมันได้กะ
อ๋อ เข้าใจ๋ว่าอยากกิ๋น เปิ้นกิ๋นกั๋นตึงบ้านตึงเมืองล่ะ
เฮายังบ่ได้กิ๋น
ยังบ่ได้กิ๋นสักแก่นเตื้อ เอางี้ ถ้าใครอยากแต๊ เดี๋ยวผมจะสั่งเครื่องมาเลย สั่งเครื่อง เซาะหาเห็ดถอบเนี่ย อู้ซื่อๆ นะ กำเดียวก็ได้กิ๋นละ แล้วได้นักตวย สั่งมาเหียกำบ่
เออ สั่งมาได้
เนาะ
เออ
ลูก บอกว่า ประเดี๋ยวนี้มันมีโปรโมชั่นตวย ซื้อเครื่องนึ่ง แถมโปรโมชั่นสามอันก่อน ซื้อมาเครื่องเดียวกิ๋นได้ตึง เซาะหาอึ่งก็ได้ เซาะหาแมงมันก็ได้ เซาะหาเห็ดถอบก็ได้ ถ้าอยากกิ๋นอะหยังก็สแกนเอา เอาใส่การ์ดเอา ง่าย เอาบ่ ไปซื้อบ่
เออ
เนาะโทรสั่งมาเลยปะ
เออ
ไปด้วยกั๋น มา ของมาส่งแล้วลูกพี่ แน่นอนอยู่ เครื่อง
อันนี้กะ
เครื่องเซาะเห็ดถอบ
เนี่ย
GT 2 ล้าน ฮับประกันว่าแม่นยำกว่า GT 200 อันนี้แม่นยำ คุณต้องการจะกิ๋นอะหยัง อึ่งอะ เสียบลงไปเลย นี่
อ๋อ
เสียบการ์ดลงไป มันก็สแกนหาอึ่ง
อ๋อ
ต๋ามฤดูกาล คุณอยากกิ๋นแมงมันกะ
อ๋อ
คุณก็สแกนลงไป กิ๋นแมงมัน เซาะหาแมงมันเลย คุณอยากกิ๋นเห็ดถอบกะ
อ๋อ
วันนี้เฮาต้องก๋านเห็ดถอบ วันนี้ขึ้นดอยเลย
มา
เพียงแค่เสียบการ์ดลงไป มันก็สแกน มันก็จะไปหาคนเดียวมันเลย เตียวหื้อตันมันก็แล้วกั๋น
อ๋อ
แต่ว่าตางตี้ดีแล้ว มันต้องทาปากตวยสีม่วงกา สีเขียวกา สีฟ้ากา โอ้ย อันนั้นซะแม่นยำ เชื่อหมอ พร้อมหรือยัง พร้อมเดินทางหรือยัง
ไป
โอเค
แล้วมันไปไหนของมันเนี่ย จวนแฮมาเซาะเห็ดเนี่ย ไปไหนของมัน
ล่ะ อุ้ย มาแล้วค่ะ นี่ รอเมินก่อเจ้า
เมินก่ะ มึงมาเซาะเห็ดถอบ มึงมาแต่งตั๋วอย่างอี้
อ้าว
แล้วใผมาแต่งหน้ามึง ฮะ
มันหื้อมันเข้ากับบรรยากาศค่ะ หื้อมันเข้า มาแล้ว เครื่องสแกนเห็ดถอบ แมงมัน อึ่ง มีประสิทธิภาพสูง สั่งตรงมาจากอเมริกา
ค่ะ
นี่เลย ของจริงค่ะ GT 2 ล้าน เย้ โอเคก่อ พร้อมหรือยังคะ มันไปตางใดเฮาตวยมันไปเลยค่ะ มันไปตางใดเฮาตวยมันไปเลย บ่ต้องห่วง นี่ ผ่อ ถ้าอยากกิ๋นเนอะ ถ้าลุงชัยอยากกิ๋นอึ่ง ลุงชัยก็เสียบลงไปเลย เสียบลงไป จึ๊บ อี ลุงชัยก็จะได้กิ๋น ถ้าลุงชัยอยากกิ๋นแมงมัน ลุงชัยก็ใส่ก๊าดลงไป จึ๊บ ไอ
ถ้ามึงจะอี้อะ ห่ามึงหยังปะล้ำเหลือ
แต่วัน ตื่นเต้นค่ะ แต่วันนี้ลุงชัยอยากกิ๋นเห็ดถอบ ได้ยินว่าอยากกิ๋นถอบ ก็ใส่ก๊าดลงไปเลย แล้วก็เตียวเซาะหาเลย ใส่ลงไป จึ๊บ ไอ
ห่ามึงหยัง
ก็บอกหื้อลุงชัย เผื่อลุงชัยบ่เข้าใจ๋ เข้าใจ๋ก่อ เอาอย่างอี้ป่ะ ไปเซาะกั๋นเลย พร้อมหรือยังคะ
พร้อม ไป ไป คุณหมอ วันนี้มึงบ่มีงานผ้ากา
ไม่มีค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ ไป จ๊าจ๊ากา จ้า จ๊าจ๊า
ก็กูก็สแกนเนี่ย มึงบ่หันอะ
เฮ้ย มา แม่นแล้วก้า แม่นมันแล้วก้า เครื่องนี้มันตึงแม่นแน่นอนนะ หัน
มันแม่นมึงตี้ไหน มันจุ่มปวกเนี่ย
เอ้า
มันแม่นเห็ดถอบมึงนะ จุ่มปวกเนี่ย
จุ่มปวกหันบ่
เออ เอ้า สแกนเนี่ย มันสแกนมาจุ่มปวก มันบ่ใจ้สแกนไปตี้เห็ดถอบ
เอาใหม่ เซาะใหม่ เฮ้ย เครื่องนี้หยังมาลวนวะ มา
โอ้
อะหยังมา
เครื่องสแกนห่าหยัง อันนี้มาโฮงพัก ตั๋วใผตั๋วมันนะบัก
คนไหน มันแม่นยำนะเครื่องนี้ ตี้จริง
ก็มันแม่นยำตี้ไหน มันโฮงพัก มันเห็ดถอบตี้ไหน
โอ้ ตั๋วใผตั๋วมัน
ตั๋วใผตั๋วมัน เนี่ย ทีทีของหมออะ <laughs> ซี้ไปก้าจุ่มปวกกับโฮงพัก โอ้ กูอิด
มึงบอกแล้วเหรอว่าแม่นยำอะ แม่นยำอะ
ก็มันแม่นยำห่าหยัง จุ่มปวกกับโฮงพัก เห็ดถอบบ่ได้สักแก่น เนี่ย เครื่องเนี่ย ปาเข้าไปโฮงพักกับจุ่มปวก ไป มึงเอาไปขว้างเหีย
บ่ได้หักเหรียญละ
เอาไปขว้างเลย